สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะเป็น Toyota Vigo นะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็น Daylight Audi Style นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับสตาร์ทรถครับ อ่าสตาร์ทรถ Daylight Audi Style จากฝั่งซ้ายขวานะครับเปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับเป็น Turn Running นะครับเป็น Free วิ่งนะครับอ่านี่นะฉุกเฉินนะครับ ไฟหรี่ครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED PHOENIX PRO-LITE สี่สิบห้า วัตต์นะครับพร้อมกรอบวงแหวนนะครับ ดี ไอ ตาแดงนะครับไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ ดี ไอ สีแดงจะดับนะครับไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำทุกตัวนะครับเดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถช่วงเวลากลางวันนะครับสูงครับปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ นอกตัวรถในในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Daylight Bar นะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium AutoXenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ